กะเพราวุ้นเส้นรวมมิตรดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ ไปดูส่วนผสมกันเลยพี่น้องพริกกระเทียม กุ้งหอยแมลงภู่ปลาหมึกหมูสับใบกะเพราต่อมาพี่บ่าวใช้วุ้นเส้นตรามังกรคู่ก็สะดวกมากเพราะว่าเขาตัดเป็นเส้นตรงมาให้แล้วนะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้วุ้นเส้นมังกรคู่เนี่ยไม่ฟอกสีนะพี่น้องแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตเอาละเดี๋ยวพี่บ่าวเอาไปแช่ก่อนทีนี้มาดูส่วนผสมของซอสผัดพี่บ่าวก็ใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนชาซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาพอดีน้ำปลาหนึ่งช้อนไม่ต้องล้นนะพี่น้องซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน น้ำมันหอย สองช้อน น้ำซุป เจ็ดช้อนทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน ในส่วนของซอสผัดเรียบร้อยพี่บ่าวก็จะต้มน้ำ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็เอากุ้ง หอย แล้วก็หมึก ลงไปลวกลดข้าว ใช้เวลาสิบวินาที แค่นี้ใช้ได้แล้ว เทน้ำออกเลย ลวกแค่สิบวินาทีนะพี่น้องนะช่วยลดข้าวพี่บ่าวก็จะทำไข่ดาว ละสุกประมาณนี้ใช้ได้ พี่บ่าวก็ใส่น้ำมันลงไป ประมาณสามช้อน ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดก็ใส่พริกกระเทียมลงไป ก็ผัดให้พริกกระเทียมหอมขึ้นมา จากนั้นเอาหมูสับลงไปผัด ก็ส่วนผสมของซอสผัดใส่ลงไป จากนั้นก็เอาหมึกกุ้งหอยใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้พอเข้ากับส่วนผสม อือหือดูหน้าตา เอาละประมาณนี้ ทีนี้ก็เอาวุ้นเส้นใส่ลงไป โอ้โห ดูดู วุ้นเส้นก็จะดูดน้ำนะที่เราผสมไว้เข้าไป อือหือ สัมผัสได้ถึงความเหนียวนุ่มนะ เราก็จะผัดไม่นานนะพี่น้องเอาพอวุ้นเส้นนุ่ม อืมดูความน่ากินในยอ ดูความเหนียวนุ่มของวุ้นเส้นในยอพี่น้องเออ เอาละประมาณนี้ใช้ได้ จากนั้นใส่ใบกะเพรา ผัดพอสลด อ่าแค่นี้ปิดไฟได้เลย อือหือพี่น้อง หอมใบกะเพราขึ้นมา ไอ้ยา เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ยาดูหน้าตา โอ้โหพี่น้องเออ ดูอื้อหือ เดี๋ยวพี่บ่าวใส่จานให้ดู ไอ้ยาสุดยอดของความน่ากิน ปุ๊บเข้าไป หืม จัดเต็มๆไปไข่ดาวอื้อหือดู ความน่ากินอันดับแรกนะก็ชิมเนื้อวุ้นเส้นก่อน ปล่อยแบบนี้ อืม พี่น้องสังเกตดูวุ้นเส้นเนี่ยมีความใสนะแล้วก็ไม่เกาะกันเป็นก้อน จัดไป อืม เนื้อวุ้นเส้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มอร่อยมากพี่น้อง จัดไปกับปลาหมึก อือหือ จัดกับกุ้ง อืม ดูความน่ากิน อือหือ วุ้นเส้นมังกรคู่เนี่ยก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะพี่บ่าวนึกถึงกุ้งอบวุ้นเส้นเลย ใครอยากกินจัดเลยพี่น้อง อือหือ ข้อดีก็คือว่า เส้นใส เหนียวนุ่มไม่ติดกันเป็นก้อนนะสำหรับวุ้นเส้นมังกรคู่ก็ได้รับรองมาตรฐานทั้งโรงงานและก็คุณภาพของสินค้าพี่น้องสามารถซื้อวุ้นเส้นมังกรคู่ได้ที่โลตัสบิ๊กซีเซเว่นท็อปและก็แมคโคร เอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง